สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ นี่วันนี้ป้าอ้อยก็ นี่แหละจะพามาดู ด้วยความสงสัยด้วยความว่า อืม กูจะผิดหรือกูจะถูกหรือกูจะอะไรยังไงก็ช่าง <laughs> เพื่อนๆ พามาดูเพื่อนๆ เนี่ยป้าอ้อยได้ค่ายไปนะ ค่ายให้เพื่อนๆไปกระทั่งอย่างเงี้ย มีค่ายไปแหละป้าอ้อยจำได้ว่าค่ายให้เพื่อนๆไป กระทั่งอย่างงี้แต่จำไม่ได้ว่าค่ายให้ใคร ที่บอกว่าหกล่องนั่นแหละที่เขาบอกว่ามันเป็นอะไรนะนารายณ์เรืองภพเนาะที่ป้าอ้อยบอกตอนแล้วนารายณ์เรืองภพที่ป้าอ้อยบอกมันไม่ใช่หรอก นะยังไงก็หกล่องให้เลือกเลือกดูเอาเพื่อนๆ ป้าอ้อยก็ดูแล้วแล้วก็ไปเทียบแล้วพอดีไปซื้อข้อนี้แหละบอนซี่บ้านของลุงนี่แหละลุงเนี่ยเขาบอก มันใช่จริงๆเพื่อนๆเนี่ยคือนารายณ์เรืองภพจริงๆเพื่อนๆนี่คือใบแก้ใบเก้าแล้วเนี่ย นารายณ์เรืองภพอะกระดูกมันจะเป็นซี่เขี้ยวจริงๆมันจะกัดซี่ไม่หมดนี่มันจะเลือดซี่เขี้ยวเนี่ยเขี้ยวๆอย่างเงี้ยตรงเนี้ยตรงนี้ อันนี้ใบมันแก้แล้วเพื่อนๆจะดูไม่ชัดเขากัดซี่ไม่หมด แต่ถ้าใบเนี้ยจะดูได้ชัดเลยเนี่ยมันจะกัดเนี่ยใช่ไหม มันจะเลือดแบบนี้นะจ๊ะเนี่ยมันจะมีซี่เขี้ยวเรื่องนี้แล้วกระดูกเนี่ยจะเป็นซี่เขี้ยวมันจะเป็นซี่ข้าวแค่ตรงสะดือนี้เท่านั้นเองนอกนั้นกระดูกจะเป็นซี่เขี้ยวแล้วมันก็จะเรียงไม่เป็นระเบียบจริงๆเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม นี่นะจ๊ะ นารายณ์เรืองภพเนี่ยเขาจะกัดอยู่แค่นี้แหละนี่คือใบเก้าเข้าเพื่อนๆนี่ออกมามันคือนารายณ์เรืองภพจริงๆแล้วก้านเนี่ย ก้านก็จะเป็นซี่ไส้บัว คอใบจะเป็นซี่เขี้ยวอ่อน นี่นะจ๊ะนารายณ์เรืองภพนะ นี่คือนารายณ์เรืองภพเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยมันกัดไม่เหมือนจริงๆมันไม่ใช่หกล่องนะจ๊ะทรงใบจะยาวกว่าเล่ม อืมมันจะใบมันจะเล็กกว่าหกล่องอ่ะเพื่อนๆมันจะอืมกลมๆป้อมๆงิกๆเรียวๆอย่างเงี้ยมันพูดไม่ถูกหรอกแต่เนี้ยแหละจะใช้ เพื่อนๆมันคือนารายณ์เรืองภพจริงๆนะจ๊ะใครที่ได้รับไปเนี่ยเห็นไหมกระดูกเขี้ยวจะชัดเจนขึ้นมาเลยเนี่ย ชัดยังไงก็ชัด มันมันไม่เป็นซี่ข้าวแล้วนี่ป้าอ้อยก็มีตัวเปรียบเทียบ เนี่ยหกล่อง เนี่ยป้าอ้อยได้มาในหนามหกล่องเลยยังไงก็หกล่อง เห็นไหม กระดูกข้าวเพื่อนๆกระดูกยังไงก็ซี่ข้าวใบที่เหี่ยวไปนะมันซี่ข้าวนะจ๊ะกระดูกมันมันไม่ใช่เขี้ยวอย่างนี้นะแล้วมันจะกัดหมดหกล่องอ่ะเพื่อนๆมันจะไม่มีซี่เขี้ยวเลื่อเลย ใบมันจะเป็นซี่ชมพูแบบนี้นี่มันจะกัดหมดเลยแทบเนี่ย เห็นปะมันจะไม่เลื่อไว้เลยคือซี่ชมพูเนี่ยแล้วก็จะมีพริ้วริ้วของมันนี่แหละแล้วก้านนี่เป็นซี่ดำออกซี่ดำคอใบซี่เขี้ยวเพื่อนๆหกล่อง มันจะกัดหมดเลยนะเพื่อนๆเนี่ยเห็นปะนี่นะจ๊ะนี่คือใบไม้หกล่อง เนาะนี่แหละลุงเขาซ่อนมาเพื่อนๆเอามาบอกให้ฟัง แล้วก็นี่อีกต้นหนึ่งเนี่ย อันนี้ก็เนี่ยเนี่ยนาลายเรืองภพเพื่อนๆเนี่ยจะกัดจะทรงประมาณเนี้ยนี่แหละอันนี้ใบมันคาดป้าอ้อยแยกมาแล้วเนี่ยนะนี่คือนารายเรืองภพจริงๆนี่ อันนี้แยกมาไม่ไม่ได้ค่ายให้ไข่เพื่อนๆเนี่ยทรงเขาจะเป็นแบบเนี้ยเนี่ย การมันก็พิษกันมันพิษกับต้นหกโล่งเนาะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็จะมีต้นหนึ่ง อุ๊ย อืบ เพื่อนๆ ถ้าอันนี้ก็มีถ้าอันนี้เรือนลาหุ้นใช่หรือไม่ อันนี้ก็ก้านสีดำคอใบสีเขียวแต่ก้านสีแบบนี้เพื่อนๆนี่เห็นปะ เนี่ยมันพิษกันไปหมดเลยมันจะหกโล่งเหมือนกันก็จริง แต่มันกัดพิษกันเนาะป้าอ้อยก็ไม่รู้หรอก นี่การมันก็คนละซี่กันให้เทียบเนาะ เอาละวันนี้ป้าอ้อยก็นี่แหละมีความรู้เรื่องนี้เนาะเกี่ยวกับหกโล่งอีกเราก็จะเทียบกันไปเรื่อยๆนี่แหละเอาให้มันงงตึ๊บไป ด้วยกันทั้งคู่แหละ นี่นะเรือลาหุ้นค่ายนะจ๊ะต้นนี้ใครจะรับเรือลาหุ้นต้นนี้ป้าอ้อยก็ข้อที่ซ่องร้อยห้าสิบบาทไม่ได้รวมส่งนะ มีหัวยายนู้จะทำคลิปคุยเสียงดังนะ นี่นะจ๊ะนี่นะเห็นไหมเนี่ยซ่องร้อยห้าสิบนะจ๊ะ ต้นนี้คือซ่องร้อยห้าสิบบาทไม่รวมส่งนะ ใครจะรับก็ทักป้าอ้อยมา อันนี้ไม่ค่ายนาลายเรืองภพเก็บก่อน อันนี้มันมีแล้วต้นหนึ่ง อันนี้คือไม่ค่าย อันนี้เรื่องลาหุ้นค่าย ใส่ไว้ก่อนยังไม่ได้เครียดราคาเลย เดี๋ยวเอาไว้ค่อยเครียดแล้ววันนี้ป้าอ้อยจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนี่แหละคือหัวบอน หัวบอนที่ป้าอ้อย อืมซื้อทาสมามีคนแบ่งซื้อไปแล้วแหละอ่าคนละสิบหัวสิบหัว แล้วตอนนี้ก็เลือกไว้อันนี้คือป้าอ้อยจะไม่ค่ายเพื่อนๆเพราะว่าป้าอ้อยจะเอาไว้แล้วไม่ค่ายหมดหรอกป้าอ้อยก็อยากจะหลุนเหมือนกันเพราะป้าอ้อยก็อยากจะมาทำจำนวนของป้าอ้อยแต่ป้าอ้อยจะไม่ฟังเป็นหัวแบบแบบที่ตาเขาทำหรอกนะแบบที่ลุงเขาทำป้าอ้อยจะมาป้าดจอเหมือนเดิมเพื่อนๆว่าแล้วก็อย่าได้รีรอเราก็ปาดเลยเพื่อนๆแล้วไข่มันมา นั้นมีป้าอ้อยเนี่ยตอนนี้ก็ไม่ออก ล้างก่อน เราต้องล้างแล้วจะมีด นี่เพื่อนๆไม่เอาแล้วอันนี้มีดมันเล็กหั่นไม่ออก จะนิ่มขึ้นเอามีดใหญ่ดีกว่า อ้าวข่าวมีดเล็กตรงนี้ไปไหนอีกแล้วเนี่ย เจอแล้ว มาแล้ว ป้าอ้อยเอามีดทำกับข้าวนี่แหละดีที่สุด นี่มาแล้วเห็นปะเพื่อนๆเราต้องมีดแบบนี้แหละ ล้างก้อนนี่ ถ้าว่าป้าจอมเนี่ยป้าจอมแล้วก็ปลูกฟั่งฟั่งไว้เนี่ยเพื่อนๆพอเกิดมาเนี่ยมันก็จะตะมุตะมิแบบนี้เห็นปะ เนี่ยมันก็ขึ้นไล่นอเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยมันก็ขึ้นห้าต้นเพื่อนๆอย่างอันนี้เงาะเงาะน่าจะเป็นหัวเหล็กป้าอ้อยก็ทิมทิมไว้ แล้วก็มีอันนี้ สงสัยจะเป็นตะละแม่กุสุมาเนี่ยมันก็ขึ้นมาเนี่ยเห็นปะเพื่อนๆเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆขึ้นแบบนี้ แล้วก็เข้าก็นี่ถ้าหัวใหญ่หน่อยก็ นี่จะขึ้นแบบนี้เนี่ยมันจะกัดซี่มาเลยเพื่อนๆนี่มีนอเห็นปะ ค่ายไปแล้วนะต้นนึงนะเนี่ย ใกล้ราชาเพื่อนๆอันนี้ไปเจอมาแล้วนี่เห็นปะนี่นี่มีหัวนี่มีนออีกนอนึงแล้วนี้กำลังขึ้นข้างๆอีกเนี่ยซ่องนอซ้ำนอนี่เห็นปะ ได้ไปก็คุ้ม ถ้าอย่างเงี้ยป้าอ้อยจะบอกได้เลยว่าเนี่ยมีหัวเพราะว่ามันมีหัวป้าอ้อยไม่ได้แงะ บอกได้ แล้วนี้ นี่คือหกโล่งที่ป้าอ้อยป้าจอมไว้นี่ขึ้นมานี่เห็นป่ะเพื่อนๆ สามต้นเนี่ย เริ่มมีซี่แหละเนี่ยเห็นป่ะ ขึ้นมาเนี่ยปลูกพร้อมกันพร้อมกันเนี่ยเข้าก็เริ่มมีซี่กัดซี่ขึ้นมาแล้วต้นใหญ่ เรียบร้อยเนี่ยเนี่ยเราก็ไปเลี้ยงเป็นฟอร์มกอได้นี่หกโล่งกอหนึ่งแล้วนี่ นี่ก็คือลูกไม้ที่มันขี้เล่ขี้เล่ นี่แต่เนี่ยไม่ได้ป้าจอมหรอกลุงเขาเอาหัวไปฟังมันขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนี่ดูสิเนี่ยต้นแม้มันเข้ามาได้ปาดใช่ไหมอันเนี้ยใหญ่มันไม่ได้ขึ้นล้อมรอบแต่มีลูกขึ้นเต็มเลยเนี่ยห้าต้นแหละ อันนี้ใครจะเอฟป้าอ้อยก็ค่ายนะจ๊ะเนี่ย พอเราได้แบบนี้นะพอเราได้แบบนี้ก็มาเปลี่ยนใส่กระถางเพื่อนๆใส่กระถางห้านิ้ว พอใส่กระถางห้านิ้วเนี่ยน้องๆก็จะเจริญเติบโตเนี่ยป้าอ้อยเปลี่ยนได้ยังไม่ถึงอาทิตย์เองอะตอนแรกเนี่ยใบเท่าอันนี้แหละเพื่อนๆเนี่ยหกลงเนี่ยใบเท่านี้แหละพอเปลี่ยนกระถางปั๊บนี่ดูใบใหญ่ยาวเขี้ยว แล้วนี่ พอถ้านี่ไม่ห้านิ้วหกนิ้วก็แบบนี้เลยเนี่ยนี่คือลูกไม้ ไม่ต้องท่ามนะมีคนสร้างจองไว้แล้วเดี๋ยวเอาไว้ให้รุดจองเข้าไม่โอนก้อนเข้าข้อเวลาอีกครึ่งเดือนเนี่ยเพื่อนๆแล้วก็ป้าอ้อยก็ไปเปลี่ยนของเข้าไม่ได้นะหนึ่งสองสามสี่วันนั้นค่ายมีหกต้นแต่วันนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดวันนี้สิบต้นแหละเพื่อนๆดูเนี่ย นี่คือฟอร์มกอกอจริงๆเพื่อนๆรักการทำฟอร์มกอป้าอ้อยถนัดทำแบบนี้นี่เนาะ เนี่ยใครจะทำบอนฟอร์มกอทำแบบป้าอ้อยอย่างเงี้ยเนี่ยอ้อมาสวยใช่ไหลเนี่ยซึ่งจะเป็นลูกไม้ให้ดูรักเปลี่ยนของเข้าไม่ได้เพราะเข้าจองแล้วอันเนี้ยแต่แต่ต้นนี้ยัง ต้นนี้ยังไม่มี นี่ยังไม่มีนี่เห็นปะยังไม่มีแล้วอันนี้อันนี้ป้าอ้อยคิดว่ามันน่าจะเป็นหัวเหล็กพอเงาะอยู่นี้ต้นหนึ่งแต่มีตะละเมเนี่ยเห็นปะ น่าจะหัวเหล็ก อันนี้ก็ไม่มีหรอกแต่ก็ไม่ต้องค่ายยาค่ายข้องดีนี่ กอใหญ่นี่ค่ายหมด ใครจะรับก็ทักป้าอ้อยมานี่เห็นไหมป้าอ้อยอยากจะฟังพร้อมๆกันนี่เห็นปะ หกลง แล้วก็ไก่ราชาเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยมีหัวป้าอ้อยทำเองกับมือป้าอ้อยรู้แต่ถ้ารับเข้ามาป้าอ้อยไม่รู้หรอกเพื่อนๆว่าอันไหนจะมีหัวหรือไม่มี นะเพื่อนๆเข้าใจอ่านี่ หลักการทำของป้าอ้อยก็ง่ายๆเนี่ยทำแล้วทำอีกอยู่นี้เลยก็จะทำเพื่อนๆทำให้เพื่อนๆเห็นว่าหนึ่ง หัวน่ะที่ซื้อมาในธาตุดำถ้าต้นไม้เนี่ยเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยเรือลาหุ้นเนี่ยป้าอ้อยควักมาจากธาตุนะเพื่อนๆก็เห็นว่าเช้านะเนี่ยกระถางเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยแต่ยังไม่ได้ค่ายเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยค่ายวันนี้เอาเรื่องนี้ก่อน <laughs> เอาทีละเรื่องเพื่อนๆเนี่ยเพื่อให้ดูว่าหัวของเขามีจริงๆเพราะฉะนั้นใครที่สร้างบอนซี่ป้าอ้อยถ้าป้าอ้อยบอกว่าเอามาจากธาตุนะเพื่อนๆจงทำใจได้ว่า มันมีหัวแน่นอนเพื่อนๆเนี่ยป้าอ้อยก็มาให้ดูเนี่ยแล้วก็แบ่งค่ายเพื่อนๆไปบ้างแล้วนะเนี่ยหัวแก้ทุกอันข้องตาเขาหัวแก้ทุกอันแล้วเนี่ยดูหัวเนี่ย แต่ป้าอ้อยจะไม่ไม่ทำแบบตาหรอกไม่ฟังป้าอ้อยจะป้าจอมเพื่อนๆ ป้าจอมล้างน้ำให้เกลี้ยงตรงเนี้ยให้ยางแห้งแล้วก็ฟังไว้เพื่อนๆเดี๋ยวหนองก็ขึ้น นี่เห็นป่ะเพื่อนๆการสร้างจำนวนและอีกอย่างหนึ่งสร้างจำนวนแล้วมันก็จะเกิดไหวแล้วหัวมันก็ ก็คือแบบว่าอืมเนี่ยลูกๆมันก็จะรีบห้ากินกันแล้วเพื่อนๆก็จะได้เออบอนซี่ที่สวยเนี่ยให้แบบหัวใหญ่ขนาดเลยเนี่ยเนี่ยเราต้องตะกิดมันน้อยนะเพื่อนๆถ้าเราไม่ตะกิดเข้านะ เข้าก็จะไม่โตถ้าว่าจอมมันในจอมก็เพื่อนๆก็ไปฟังไว้เถอะตำในก็ เอาไปฟังไว้เลยเนี่ยเขาบอกให้กรีดค้างๆเลยนะ มันจะโตไหวเพื่อนๆ เพื่อนๆก็กรีดไปมันก็เหมือนหัวเพื่อหัวหมันนี่แหละแต่ระวังจะไปโดนตาเข้านะ เนี่ยพอเสร็จก็ล้างน้ำนะจ๊ะเพื่อนๆล้างน้ำด้วยเนี่ยทำไปเถอะเพื่อนๆ เราก็จะได้มีบอนซี่สวยๆค่ายพอป้าอ้อยก็จะเน้นอยากจะค่ายแบบบอนฟอร์มกอได้ป้าอ้อยชอบบางทีไปเจอต้นเล็กๆถ้าเกิดป้าอ้อยจะค่ายให้ไข่กันนะ ถ้าเป็นฟอร์มกอป้าอ้อยจะบอกว่ามันจะเกิดจากหัวเดียว อันนี้จะเกิดจากที่ป้าอ้อยเอาหลายๆต้นรวมกัน มีหัวไม่มีหัวป้าอ้อยจะบอกหมดเหมือนไก่ไก่สุดสงวนนะป้าอ้อยก็จะบอกว่านี่นะป้าได้มา สามต้นป้าฟังรวมรวมกันแบบนี้นู่รับได้ไหมนู่จะเอาไหม และอีกคนหนึ่งอันนี้คือทางหัวนะจ๊ะเป็นหัวดังหัวเดิมมันมีลูกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ป้าอ้อยจะบอกนะจ๊ะไม่หลักไก่หรอกเพื่อนๆถ้าซื้อป้าอ้อยไม่หลักไก่แน่นอนนี่เห็นไหม นี่แหละเพื่อนๆก็ทำไปเนี่ยไม่รู้หรอกว่าหัวอะไรเดี๋ยวเราก็มาลุ้นพร้อมๆกันนี่เห็นปะ แต่โอ้โหจะบอกว่าหัวหัวของตานี่เขาแก้มากเลย เนี่ย นี่ป้าอ้อยก็ล้างมามั่งแล้วแต่หัวที่ส่งให้เพื่อนๆไม่ไม่ล้างหรอกนะป้าอ้อยกลัวมันเหี่ยวฟางไว้ในดินนั่นแหละแล้วมันก็จะมีดินหุ้มๆไปเดี๋ยวกระดาษทิชชู่ห่อให้ไปถึงเพื่อนๆกลัวเหี่ยวหรือไงก็แช่น้ำไว้ให้มันสดก่อนแล้วก็ปลูก หรือไงก็ไม่รู้นะแต่ตอนที่หูป้าอ้อยซื้อมาหัวละยี่สิบบาทก็นั่นแหละเพื่อนๆมันก็มาแห้งๆเหี่ยวๆงั้นแหละป้าอ้อยก็ปลูกก็ให้มันเป็นไม่ให้มันตายเลย ผ้าก็หูผ้าทำจำนวนผ้าซะเป็นดง <laughs> เงาะไม่มีใครซื้อ อะไรว่าทับทิมบ้างอะไรบ้างหมด นี่เห็นปะเพื่อนๆมีนะไม่ใช่ว่าไม่มีวันนี้ยังค่ายไม้ป้าก้านดำได้เลยเพื่อนๆค่ายเรียบร้อยนี่ จะบอกว่าหัวมันแก้มากเลยเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีบอนซี่มาขาย มีก็ได้เพื่อนๆเดี๋ยวป้าอ้อยจะนั่งบอกนะมีเนี่ยแหละมีเรือนลาหุ้น ใครจะซื้อก็เมื่อเช้าทำคลิปลงไปคลิปนึงเดี๋ยววันนี้นี่ก็ทำลงอีกคลิปนึง เพื่อเอาไว้ลงพรุ่งนี้เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวจะมีเพื่อนมาถามอ้าวป้าอ้อยไปไหนล่ะ หาป้าอ้อยไม่เจอแยะ ป้าอ้อยไปซื้อบอนไม่ทัน มาทำคลิปไม่ทันวันนี้ทันมีเวลารีบทำซะเพื่อนๆนี่เห็นไหม นี่นี่หัวยาวๆนะมีหัวทุกอันเพื่อนๆไม่ใช่ว่าเลือกเอาหัวเล็กค่ายเพื่อนๆไปนะที่ค่ายเพื่อนๆไปก็หัวอย่างนี้แหละถ้าใหญ่อย่างเงี้ยเจ็ดสิบป้าอ้อยค่ายถ้าอย่างเงี้ยห้าสิบบาทใช่ เพื่อนๆ ป้าอ้อยค่ายให้หมดทุกคน แล้วเนี่ยอันที่จริงมันแตกรากแตกแตกรากแตกอะไรมาเยอะแล้วอันนี้ป้าอ้อยล้างมาป้าอ้อยพอดึงรากออกหมด เพื่อดึงรากออกเพื่อจะมาแบบทำคลิปเพื่อนๆก็จะได้เห็นไงจ๊ะเนี่ย เราจะต้องกระตุ้นเข้าป้าอ้อยว่าถ้ากระตุ้นเข้าแล้วมันจะไอ้นี้ นี่ อันนี้หัวป้าอ้อยเองป้าอ้อยจำได้อันเนี้ยไก่สุพรรณเอาไว้เหี่ยวเลยเนี่ยไว้ข้างนอกไม่ได้ปลูกสามวันเลย ไอ้ไก่สุพรรณต้นนั้นแหละอืมนี่ นี่ขนาดเอาไว้สามวันนะมันยังมียางเลยนะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม นี่อืม ปาดว่ะ แต่ก็ไหนวะข้องป้าอ้อยเอออันนี้เนี่ยอันนี้งาวกวนอูเพื่อนๆ ป้าอ้อยจำได้ข้องป้าอ้อยเองนี่เนี่ย มีเพื่อนเข้าท่ามป้าอ้อยค่ายต้นละสองร้อยเนี่ยก็ผอมหัวก็หรือหัวให้เข้าดูเขาบอกไม่เอาเขาจะเอาหัวเออ ป้าอ้อยก็อ้าววันนี้หัวมีต้นด้วยสงสัยจะเอาหัวละห้าสิบบาท ห้าสิบบาทไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไร ไม่รู้ว่าอะไรมั่งหรอก ไปลุ้นเอาป้าอ้อยก็ไม่รู้เนี่ยเนี่ยที่ป้าอ้อยป้าอยู่เนี่ยป้าอ้อยก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ไม่รู้เลยจริงๆว่ามันคืออะไรแต่จะบอกว่าหัวแก้มาร์กเลยข้องตาเนี่ยให้มาข้างในเรื่องโอโล เพราะฉะนั้นได้บอดซี่ป้าอ้อยไปไม่ผิดหวังเพื่อนๆเนี่ยแล้วไอ้จอมเนี่ยป้าอ้อยก็เอาไปนะวัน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 ไว้ตามนี้แหละฟากฟากไว้ตามกระถางนี้แหละ เดี๋ยวมันก็ขึ้นเพื่อนๆให้มันขึ้นให้ลืมเลย นิดเดียวก็ไม่ต้องไปทิ้งหรอกป้าอ้อยจะมีกระถางอยู่ พอทำอะไรเสร็จแล้วล้างน้ำบอนเสร็จอะไรเสร็จก็จะไปเทใส่กระถางนั้นแหละเพื่อนๆให้มันขึ้นซ้ำรวมอยู่ในนั้นแหละ ต้นไหนช่วยก็ค่อยไปแงะมา นี่ นี่เสร็จหมดแล้วเพื่อนๆหลักการ ถ้าเกิดไข่คันก็ล้างมือนะจ๊ะถ้าไข่ไม่คันโอ้โอ้โอ้ป้าอ้อยไอ้นี้มันมันมันนี่ ป้าอ้อยเอาไว้บนนี้นี่พอเสร็จนี่นี่นี่ล้างน้ำเพื่อนๆป้าอ้อยก็น้ำเอาน้ำทู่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  ทู่ไอ้เนี่ยทีไอ้นี้มันนี่ ทู่หัวจอมมันอะเพื่อให้ยางมันออกให้หมดเพื่อนๆให้มันแห้งๆวันนี้ต้องทำให้ดีนี่เห็นไหม หลักการนั่นนะเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นไหม นี่ นี่แหละก็ป้าอ้อยก็วางไว้บนโฟมอย่างนี้แหละเนาะไม่ต้องก้มดูหรอก ก้มไหม นี่ไงเห็นไหมจ๊ะเนี่ย เออเนี่ยเห็นปะเนี่ยล้าง ล้างแล้วก็วางวางไว้นี่ ล้างให้หมดเลย เนี่ย พอเสร็จแล้วเพื่อนๆก็เตรียมกระถาง เตรียมกระถางมาไอ้นี้ นี่เห็นไหม นี่ เนี่ยล้างไปล้างไป ล้างยางออกให้หมดเพื่อนๆแล้วก็ฟังไว้หัวใหญ่ก็ฟังกระถางสักห้านิ้วเพื่อนๆหัวเล็กก็สี่นิ้วพอบางทีหัวใหญ่ได้มันออกมามันขับมึงของป้าอ้อยนะโอ้โห มันขับติ้วเด้ นี่เห็นป่ะเพื่อนๆ เท่านี้แหละนี่ล้างเข้าไป เนี่ย เราไม่ว่ากันนะเนี่ยบางอันนี้ก็เนี่ยเห็นป่ะลากเลิกไม่มีเลยเนี่ย ข้องตาฟังไว้เราก็ต้องมาปลูกเราก็มาลุ้นกัน ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นอะไรป้าอ้อยพอใส่อย่างงี้ป้าอ้อยก็ใส่ลังโฟมเพื่อนๆใส่ลังโฟมแล้วป้าอ้อยก็เอาฝ้าโฟมมาปิดไว้พอเช้าก็เปิดให้อากาศเข้าๆไปนิดนึง พอสักพักนึงพอบ่ายๆเย็นๆป้าอ้อยก็มาปิด เอาละเดี๋ยวป้าอ้อยจะมาอันนี้ต่อ เนี่ยก็คือที่ป้าอ้อยนี่แหละ ที่ป้าอ้อย อืมเอาเอามาจาก จากกระถางของตานะนะ เดี๋ยวดูเวลาก่อนโอ้พอมีเวลาค่ายได้อะ ค่ายเลยงั้นเนี่ยเรืองลาหุ้นต้นนี้นะอย่าลืมนะเพื่อนๆต้นนี้ป้าอ้อยค่ายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะเรืองลาหุ้นมีหัวนะมีหัวแบบนี้เลยแต่จะหัวเล็กหัวใหญ่ไม่รู้ลืมเพื่อนๆพอควักมาไล่ต้น อันนี้จะจำไม่ได้นะเพื่อนๆ ไม่ต้องท่ามเรือนลาหุ้นนะจ๊ะสองร้อยห้าสิบ เราจะมาค่ายก้อนที่ราคาสองร้อยห้าสิบ อึ๊บแล้วก็มีต้นนี้เพื่อนๆเนี่ยน่าจะเป็นม้านางพิมพ์นี่กัดใบไส้แจ้วนี้นะนี่ก็สองร้อยห้าสิบไม่ได้รวมส่งนะจ๊ะค่าส่งเจ็ดสิบบาทเพราะเป็นบอนมีหัวเพื่อนๆอยู่ในกระถางห้านิ้วที่ป้าอ้อยแยกแยกให้ดูเมื่อคลิปที่แล้วแล้วป้าอ้อยก็มาฟังไว้เนี่ย เพื่อนๆเอามาใส่กระถางไว้รอเพื่อนๆแล้วก็หลือหัวเพื่อจะเอามันเอาหัวมาจำหน่ายเพื่อนๆแล้วก็ไอ้นี้นี่นะที่ค่ายสองร้อยห้าสิบแล้วก็ อืม อันเนี้ย ป้าอ้อยไม่รู้ว่าบอนอะไรเพื่อนๆอันนี้ป้าอ้อยจะขายอยู่ที่ซ่องร้อยเพื่อนๆซ่องร้อยนะจ๊ะมีหัวนี่ต้นใหญ่ ใหญ่แล้วมีหัวอันนี้ค่ายในนามที่บอนไม่ทราบชื่อเนาะแต่มันมีชื่อไม่รู้ชื่ออะไร เพราะตาบอกมีชื่อทั้งนั้น แล้วก็นี่นางเสื้อดาวเพื่อนๆนางเสื้อดาว มีหัวนะจ๊ะมีหัวมีลูกด้วยนี่เห็นไหมนางเสื้อดาว นี่ป้าอ้อยค่ายอยู่ที่ซ่องร้อยนะเพื่อนๆนางเสื้อดาวซ่องร้อยอันนี้ซ่องร้อยซ่องร้อยห้าสิบจะมีเรือนลาหุ้นกับม้านางพิมพ์ นี่ก็หนุมานหนุมานนี่ป้าอ้อยค่ายซ่องร้อย ซ่องร้อยเพราะคือไซส์มีหัวนะจ๊ะมีหัว ไม่ใช่ว่าหัวเท่าปลายก้อยแบบนี้นะเพื่อนๆหัวประมาณอย่างนี้นะจ๊ะอย่างนี้นะจ๊ะหัวนะหัวคือหัวนะเพื่อนๆไม่ใช่ชิ้นผ้า เนี่ย จะมีหนุมานอมผาอันนี้น่าจะเป็นออกล่วงปะ ออกล่วงสุรศักดิ์เนาะ นั่นแหละเนี่ยซ่องร้อยเพื่อนๆมีหัวนะจ๊ะนี่ จะมีซ่องร้อยห้าสิบคือซ่องต้นคือม้านางพิมพ์กับเรือนลาหุ้นเท่านั้นนอกนั้นป้าอ้อยค่ายซ่องร้อยหมดเลยอันนี้ก็น่าจะเป็นหนุมาน กลัวจะเป็นออกซึกจังเลยต้นเนี่ย ก้านแดงมีสะพานดำเหมือนกันด้วยเนี่ยจะเป็นออกซึกเหมือนที่ป้าอ้อยทำคลิปเมื่อวานปะ ดูนี่ เขียวซ่องร้อยเพื่อนๆซ่องร้อยต้นนี้หนุมานไม่ไม่มั่นใจมันยังกัดไม่เนี่ยมันแต่มันกัดแดงเริ่มเต็มแหละเพราะว่าเห็นตาเขายิบอยู่อันนี้ไม่ใช่จะเป็นออกซึก นี่ออกซึกมันลงมา กระตาเขาฟังลงไปนั่นแหละยังว่าก็ยังบอกไม่รู้ของไข่ อันนี้คือเข้าเฝ้า เพื่อนๆนี่นะซ่องร้อยมีสะพาน สะพานนะสะพานดำ อันนี้หู้ไม่มีเพื่อนๆแต่โอ้ยมีน้อยหนึ่งนี่มีตายนี่นิดนึงเห็นไหมนี่อ่านี่ซ่องร้อยเนี่ย เข้าเฝ้า อันนี้อมพับผ่านี่มีลูกนะอันนี้คือลูกมัน ก็หัวมันกว้างเพื่อนๆ <laughs> หัวมันหัวมันกว้างลูกมันเลยอยู่เทพนี้อันเทพหนุนอันป้าอ้อยก็ฟังตามรูปร่างเหมือนนั่นแหละเออนั่นแหละไม่ได้เอาหัวออกอ่ะนี่ นี่อ่ะให้ดูมีหู้นะจ๊ะนี่นะ นี่แหละบรรดานี้ก็จะค่ายซ่องร้อยแล้วก็มีนางไม้ต้นหนึ่งใหญ่นู่นก็ซ่องร้อยเหมือนกันนู่นนู่นเห็นป่ะจ๊ะแล้วก็เหงากวนอู่ต้นหนึ่งซ่องร้อยป้าอ้อยเอื้อมไม่ถึงพอดีนี่แหละป้าอ้อยก็มีมาจำหน่ายเพื่อนๆแบบนี้นี่นะจ๊ะใครที่จะรับทักป้าอ้อยมาได้เลย พอพอบอกป้าอ้อยก็บอกป้าอ้อยเอาไอ้นี่นะบอนที่มีหัวบอนธาตุบอกบอนธาตุเท่านั้นแหละป้าอ้อยรู้เรื่อง ป้าอ้อยก็จะไปยิบให้บอนธาตุ ถ้าเกิดว่าไม่บอนธาตุก็คือบอนที่ป้าอ้อยก็รับลุงเข้ามา คือชุดแบบเมื่อวานอะบางทีก็ค่ายยังไม่หมดเนาะเพื่อนๆเนาะแต่ข้องลุงข้องข้องลุงข้องตาเขามีหัวแต่นารายณ์เรืองภพไม่ได้ค่าย นี่แหละ เรื่องก็มีอยู่แค่นี้เพื่อนๆแล้วก็ เนี่ย พอเพื่อนๆได้เสร็จแล้วเพื่อนๆก็พอมันแห้งแล้วเพื่อนๆก็ไปฟังนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า บอนบอนไอเนี้ย ไอหัวบอนน่ะที่ป้าจอมแล้วอะพอฟังออกมาไม่รู้ละอนาคตก็ขึ้นมาเป็นแบบนี้แหละถ้าหัวใหญ่ก็แบบเนี้ยเพื่อนๆดูเอา นี่ เนี่ยถ้าหัวใหญ่แก่แล้วมันก็กัดซี่มาเลยเนี่ยเพื่อนๆดูเอาเนี่ยความสวยเห็นไหมนี่ นี่อันนี้มีเจ้าของแล้วอันนี้ยังไม่มีเพื่อนๆอันนี้ลุงไม่ได้ป้าจอมหรอกฟังทางหัวเลยลุงสามีป้าอ้อยเอง แต่ความสวยคือลูกไม้นะจ๊ะนี่ แต่อันเนี้ยป้าจอมพอป้าอ้อยป้าเองนี่ นี่เพิ่งจะขึ้นเพิ่งจะขึ้นได้อาทิตย์เดียวเนี่ย รับได้ถ้าเกิดใครจะเอาก็ทักป้าอ้อยมาเอาละสุดท้ายป้าอ้อยก็มีเรื่องมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแค่นี้เนาะวันนี้ใครที่จะเอฟบอนซี่ป้าอ้อยก็โทรห้าป้าอ้อย add ไลน์ป้าอ้อยได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม สองนะจ๊ะ อ่านั่นแหละวันนี้ป้าอ้อยคลิปทำคลิปวันที่ มันจะออกอะไรออกวันพรุ่งนี้ก็สามสิบเอ็ดนะจ๊ะสามสิบเอ็ด ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะเพื่อนๆดูคลิปดูเวลาดูวันด้วยบางที <laughs> ป้าอ้อยจะเอาพระรามฟอร์มกอจะ พระนารายณ์ฟอร์มกอไม่มีค่ายไปสามเดือนแล้วพระนารายณ์ฟอร์มกอเพื่อนๆเออป้าอ้อยเดี๋ยวเอาไม่ป้าอ้อยคอยจะลืมว่าจะลงวันที่ลงวันที่ให้เพื่อนๆป้าอ้อยก็ อยากจะทำให้มันขึ้นหน้าเนี่ยทำให้เป็นเพื่อนๆเนี่ยข้อไปหัดแป๊บนึงก่อนนะสุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงโชคดีมีความสุขคิดอะไรค่อยส้มป้าธนานะจ๊ะ แล้วถ้าป้าอ้อยพูดผิดผังพลาดประการใดก็ขอให้เพื่อนๆให้อภัยด้วยนะวันนี้ป้าอ้อยต้องไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า